First things first, I'ma say all the words inside my
โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม เคกาย motherfucker นะครับท่านผู้ชมวันนี้มาเล่นเกม Anime All Star ใช่ไหมวะ นี่จะมารีวิวไอ้เจ้าตัวนี้นะครับที่มัน อยู่ใกล้ๆผมเนี่ยอ๋อ นี่ เจ้าตัวนี้นะ ซึ่งมันคงเป็นตัวใหม่แหละเห็นอยู่ในปกก็ นี่ไม่ใช่หลัดผมนะครับเป็นหลัด ใครไม่รู้เพื่อนผมไปเจอกันแล้วก็ ยืมมาแป๊บหนึ่ง จำไม่ได้แล้วโอเค แล้วจะบอกไว้เลยว่านี่เกมดีนะครับทุกคน แล้วก็จะ ลองเล่นคานิกิดูด้วยแล้วก็ไอตัวนี้เลย ผมก็ไม่เคยเล่นนะครับแต่ว่าเพื่อนผมมันสุ่มได้ไงเดี๋ยวเราก็จะไปเล่นกันดูนะทุกคนโอเคมาครับทุกคนเราก็จะ ตั้งเขาไว้ก่อนเลยนะครับทุกคนนี่ เราจะมาดูความเทพของพี่แกกันนะครับทุกคนนี่นะทุกคน ฮะใช้โยโย่ damage เริ่มแรกก็19นะครับทุกคน หล่อเท่จริงๆนี่ เดี๋ยวก็เก็บตัง คานิกิ เลือดศัตรู40คงจะเอาอยู่แหละแมปเนี่ยแมป2อะ คูดาวกี่วิวะ3วินี่ เฮ้ย รีบตั้งด่วนเลย <laughs> เริ่มหลุดออกมาแล้วทุกคน คานิกิเป็นตัวที่ทำให้เลือดไหลด้วยนะ คูดาว4วินะครับทุกคน ค่าอัพที่350ก็อัพไปดูก่อนนะทุกคนวง8คูดาว4วิ นี่ต้อง เดี๋ยวอัพเท่าไหร่500 บาท วงกว้าง14โอเคได้อยู่ นี่นะทุกคนพออัพไปขั้น2มันก็จะ ใช้โยโย่2อัน cooldown 2.5 วิมาตฟักเกอร์แล้วทุกคน คานิกิก็ cooldown 4 วิเหมือนเดิมนะทุกคนตอนนี้ผมก็ได้อัพเป็นขั้น2แล้วนะทุกคน ขั้น2วงกว้าง14ก็ damage 41ถือว่าโคตรแรง ก็คานิกิยังไม่ได้อัพนะครับแล้วก็ได้ตั้งไอ้ตัวนี้มาเพิ่มนะเพราะว่า หลุดมาเยอะชิบหายเลยเมื่อกี้ โคตรเยอะ เลยต้องตั้งเผื่อไว้ก่อนนะทุกคน คานิกิตรงนี้อัพ600มาดูนะครับ แบบ damage เพิ่มมาเป็น47วงกว้าง8 cooldown 4วิเหมือนเดิมครับทุกคน ไม่มีเชี่ยอะไรเพิ่มเลย เอาละครับเดี๋ยวมันรออัพ ขั้น2นี่อัพขั้น2แล้วก็ เฮ้ย เป็นไฟฟ้ายัดเค ดูทุกคน นี่ เป็นไฟฟ้า โอ้โห damage 59วงกว้าง14โจมตี 1.5 โคตรเทพ เดี๋ยวก็รออัพคาเนกิกันนะทุกมาทุกคนอัพดูครับ ปึ๊บ มันเพิ่มแต่ damage ว่ะทุกคน ไอ้อื่นไม่เพิ่มเลยแฮะ ไม่รู้นะทุกคนว่ามันจะเปลี่ยนท่าไหม เปลี่ยนท่าทุกคน ก็ล็อก เชียอะไรไม่รู้ อัพตัวนี้เพิ่มกัน เดี๋ยวไม่แรง ตัวนี้ก็ขอแนะนำนะทุกคนต้องสุ่มไม้ได้นะตัวนี้คือโคตรดีอ่ะ ก็ตัวนี้แต่คาเนกิไม่ค่อยแนะนำนะครับว่า ยัง คูลดาวยังเยอะอยู่นะทุกคน แล้วก็ วงไม่เพิ่มเลย ไม่ค่อยดีนะเพราะว่า ไม่แนะนำนะครับทุกคน โอเคจะเอานี่ตันเพราะว่านี่ตันมันจะกลายยิงเลเซอร์ ชุดก็เปลี่ยนนะทุกคน นี่เห็นไหมโคตรเทพเลย เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะทุกคนว่าจะไปกันรอดหรือเปล่า เหลือชู มันจะโจมตีเป็นออต้าเลยไหม นี่ใครมาโดนถ้าเลเซอร์มันทะลุไปคือก็โดนหมดเลยนะไอ้เราไอ้ตัวเนี้ย โคตรดีอะ ดูครับโอ้โหล็อกเลือดออก โอ้โหดูแทงพิวพิวพิว ตีได้ทีละตัวโอ้ยสองตัวเลยเหรอควบสองเลย เฮ้ยใครอยู่ใกล้ๆคือโดนหมดอ่ะทุกคน เชี่ย โคตรโหดไอสัตว์ เนี่ยใครอยู่ใกล้ๆคือโดน เฮ้ยคาเนกิ ผมขอแนะนำด้วยนะคา เนกิกับสองตัวเนี่ย ไอชื่ออะไรวะใครรู้บอกชื่อหน่อยนะ เฮ้ยคือ โดนหมดอ่ะ นี่ใครเข้ามาในวงถ้ามันโจมตีทีคือเลือดกระจ่างเลือดเหลือหนึ่งกันหมดอ่ะ เฮ้ยโคตรเทพเลย เฮ้ยมีแบบนี้ด้วยหรือ เอาละครับคนตัวนี้กำลังคิดทำการใหญ่นะทุกคน ดูดิ ตั้งไว้ทีละ2ตัวดูว่ามันจะหลุดรอดไปได้หรือเปล่านะทุกคน ก็จะตั้งตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อนะครับทุกคน จะว้าไปตรงนั้นทำไม อีกขายก่อน นี่ครับ จะกดสคริปต์มาเลยครับให้มันมา ไม่ตั้งละเฮ้ยกด อ๋อ แล้วเน็ตมันดีนี่ครับทุกคน เอาไว้เต็มก่อนนะไอ้ตัวนี้ โอเคปุ๊บอัปเดตแล้วโอเค หลุดไม่รอดแล้วผมไม่ เขาไม่ปล่อยให้รอดนะครับทุกคน จะตั้งเผื่อไว้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันมาเยอะเดี๋ยวไม่ไหว ทุกคนเห็นไหมเคยเดินมาในวงคือเลือดจะ วี่ไม่เหลือนะทุกคน ปึ๊บเต็มเลยนี่ รอคานิกิ บอสจะออกมาตอนไหนครับนี่ นี่ทุกคน ปอบไม่รอดอ่ะไม่น่าตั้งดักไว้เลยมันไม่รอดอยู่แล้วแหละ คือโคตรโหดอ่ะ อ้าว บอกไม่รอดเมื่อกี้โอ้ยไม่รอดทุกคน เลือด เนี่ยทำให้เลือดเหลือแค่นี้แล้วก็จะตายนะ ไม่ถึงมือนี่หรอก เฮ้ยดีนี่อุ้ยบอสออกมาแล้วเลือด 2,000 ไม่รอดหรอกครับผมขายทิ้งแม่งเลย นี่คือการประมาทนะจ๊ะห้ามทำตามเด็ดขาด อู้อู้อู้ ว้า เดี๋ยวเจอคานิกิกูลอง จ่อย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 ่อ1 2 3 4จ่อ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 อุ้ย เฮ้ย นี่ทำให้เลือดเหลือ500โอ้โห แล้วมันดีนี่ผมบอกเลยคานิกิจะบวก damage นะทุกคน มันจะได้เปรียบทาง damage ที่ทาง cooldown แล้วก็ วงไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ เดี๋ยวดูในนี่ฉีดนะทุกคน อ๋อเลือดเหลือ300มันมีติดมาด้วยทุกคนโดนยิงแล้ว แล้วครับ จบแล้วนะใครชอบลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผมเคกายลุลวีเคกายกงเคไปแล้ว ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ยได้มา no.